ไปข้อที่ สี่ ให้หาคอรนอนะครับ ของ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบ เท่ากับ A ว่างั้น อ่าสูตรคูณแม่ไหนดีเอ่ยป หก เนาะอ้าวแม่สาม สาม แปด ยี่สิบสี่ สามสิบ เป็น สามสิบอ้าวแม่แม่ไหนอีกแม่ไหนอีกแม่สอง สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบมาไปต่อไม่ได้แล้วคอรนอนะครับเขาให้เท่ากับ A จริงๆเราจะเขียนว่าคอรนอเท่ากับเราจึงเขียน A เท่ากับเลยนะครับเพราะเขาให้คอรนอเนี่ยเท่ากับ A เพราะฉะนั้น A เท่ากับคอรนอก็คือสามคูณสองคูณสี่คูณห้านี่เลยลืมหรือยังเอ่ยตามแนวปากกาสีชมพูวิ่งผ่านนี่นะครับสาม สองเป็นหก สี่ ห้า ยี่สิบ หกคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้น A เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบอย่าเพิ่งใจร้อนมาตอบข้อสามนะครับบางคนหัวไวอ่าต้องทำต่ออีกเขาเลยถามว่าหอรมอของ A กับหกสิบอ่า A ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกับหกสิบเอาหาหอรมอช่วยกันแล้วค่อยตอบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกับหกสิบเอาสูตรคูณแม่ไหนเอ่ยแม่สิบเลยเนาะอ่าจะได้รวดเร็วสิบ สิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบหก หกสิบแม่ไหนอีกแม่หก หก สอง สิบสอง หก หนึ่ง หกไปต่อไม่ได้แล้วหอรมอเอาแค่ส่วนนี้นะครับไม่ต้องลงมาข้างล่างเหมือนคอรนอเพราะฉะนั้นอ่าเขาบอกว่าเท่ากับ B หอรมอเนี่ยจริงๆเราจะเขียนหอรมอเท่ากับเราเลยเขียน B เท่ากับนะครับ B เท่ากับสิบคูณหกตอบหกสิบนะครับเห็นหกสิบก็อย่าเพิ่งมาตอบข้อหนึ่งอีกนะครับอย่ามือไวนะครับอันนี้ได้ A ได้ B แล้วโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถาม A บวกกับ B โอ้โหป หก <laughs> สู้ A บวกกับ B ครับเพราะฉะนั้นเอาหกสิบ บวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบข้อนี้จึงตอบหนึ่งร้อยแปดสิบครับตัวเลือกที่สี่อ่าเอา A กับ B มาบวกกันโอเค